เฮ้ย ยิ้มกันยิ้มกันทีนึง ยิ้มกันยิ้มกันยิ้มกัน เออเออ เป็นไรลูก
เมื่อเบื่อยังไป เจ้าเอาเงิน
อ่ะยิ้มหวานกันยิ้มหวานให้มามีทีนึง
ระวัง ไม่
ยิ้มหวานให้มามีทีนึงค่ะ
ไปจังกับข้าวเหรอคะ เอากี่อาจีบได้
กินไอติมบ้างค่ะ
กี่กี่กี่คือน่าน่าอย่างเงี้ย กี่กี่คือน่าน่า
<laughs> อ่ำ มันก็คือไอติมอะลูกหนูทำไมต้องคิดด้วยคะหืมหืม อ๋อ เยอะไหมอร่อยไหมคะ
หนูอย่าดึงแต่นิ้วมามีอย่างเดียวสิลูกมันเจ็บ
ไปไหนอึ๊บ อ่ะอัญญาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ก่อนขึ้นมานี่ก่อน
ไม่อยากไม่อยากเป็นมือ
แล้วมามีป้อน
ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมามีป้อนอึ๊บ อึ๊บอ่ะป้อนอ้ามนั่งลง อึ๊บ
อ่ะอ่ะอ่ะอือ
อ๋อโอเคโอเค โอเคลูก อ่ะตกลงยังไงอ่ะ จะลงหรือเปล่า ลงไหมคะ
ข้างนี้
ฮะ ลงลงตรงไหนข้างไหนคะข้างนี้อ๋อโอเค
มามีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่ให้นะ
ใส่อะไรอ๋อ
มามีมามีให้ดี
ลงมาทางนี้เพราะว่าจะได้มากินพอดี
อืมลงวันนี้กินพอดี
Chicken banana อ่ะเต้นด้วยสิ Chicken banana Chicken banana Chicken banana อันไหนร้องด้วยร้องด้วย Chicken banana
ไปดูไปดูใน TikTok เอ้ยไปดู TikTok เราก่อน
Chicken banana
เขาลงยัง
โอ้ระวังระวังระวังลูกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอ่าไม่เอา
ยา อย่าตั้งกับก็ไหวสักคำสักกู สุดท้ายอย่างเงี้ย
อัญญากินอะไร มาสวนสัตว์เหรอคะอ๋อจริงๆไปสักพักหนึ่งแล้วครับแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมีคลิป ไปเที่ยว
ไม่บ้าง
ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค
เย้
ฮะ
เย้
สนุกไหมลูก หืมเอาขึ้นขึ้นขึ้นอึ๊บ
เหมือนตอนที่เราไปสวนเสือที่อยุธยาเลย
ใช่ก็นั่นแหละที่เราไป ที่เราไปอะค่ะ ใช่ไหมคะ
ไปอายุค่ะ
หืม ไดโนปาร์คอีกเหรอ
ไดโนพา
หนูไม่กลัวเหรอ
วันนั้นไปเห็นกลัวจะตายถึงจะอยากไปอีก
กลัวไหมคะไอวากลัวไหมไดโนปาร์ค
กลัว
กลัวหนูไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบแน่นอน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกระเด็นน้องพี่
สตาร์ปาร์ตี้ขึ้นแล้วเดี๋ยวขอบคุณก่อนทุกคนที่ส่งดาวให้เราก่อน ส่งมาสิบสองดวงถ้วน
ยาปี
ว่าไงลูกอ่ะ
มามีก็
แม่มาป้อน
Chicken banana โอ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 เค
Let's pick it. Ah, there's a bomb.
ได้ได้ได้
No, because I think you don't know. Okay, ไหมพี่ I think you don't know.
เอออุ้ยขึ้นได้ไหมเนี่ย
I think jump. จ้าจิ้งจก is a bomb. Boom. It's bomb I do.
เอ้าได้แล้ว Star Party
ฮะ เอลิซ่า
อ๋อเอลิซา เอลิซา Star My Beautiful Baby
เฮ้ย
two thousand four hundred star Thank you โอ้ร้องทำไมอะคะ
thank you ทำไมอะลูก หนูก็แกว่งเท้าไปโดนเก้าอี้เองอะลูก
这个两滴，
ตรงไหน โอเค
ท่ามัน
ไปดูเราบ้างเนี่ย
กินเปล่า
ทำไมมีใครไปดูเราบ้าง
มีคนส่งหมีเนยมา
ฮึบจะลงเปล่า
ตัวของเราพี่แน่นอน
อะไรนะ
ส่งน้องพีแน่นอน
ของน้องพีเหรอ หมีเนยอะเหรอลูก พี่หมีเนยเป็นไง
น่ารักไหม
น่ารักไหม
ตัวใหญ่ไหม ผอมไหม
น้องพีได้นั่งใกล้เลยนะ
อยู่ใกล้ๆเขาว่า น้องพีชอบไหม เขาเป็นตุ๊กตาใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
เขาเป็นอะไร
เขาเป็นหมี
ไม่ได้สอนนะ
<laughs>
เราถามบอกว่าพี่หมีเนยเป็นตุ๊กตาไม่ใช่เขาเป็นหมี
พี่หมีเนยครับ น้องจริงๆต้องเป็นน้องเนาะ
น้อง
น้องหมีเนยเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูก เออเป็นสาวน้อยใช่ไหม
เขาทำอะไรอะล่ะ
มันทำคุกกี้อร่อย
เอาหนูกินคุกกี้เขาไปใช่ไหมล่ะ
มามี่มามี่
เมื่อวานสนุกมาก
คะ
จริง ๆ แล้วตามคิวอ่ะ ก็คือมีแต่ลูกสาวไปนะ เพราะว่าลูกสาวเป็นพรีเซนเตอร์ ลูกชายไม่ได้เป็น แต่ว่าลูกชายอยากไปด้วยใช่ไหมน้องมีชอบไหม
ทุกคนดูมันที่ ตุ๊กแก้วน้ำน้องพี่สิมันมีมันมันมีมันมีอะไรอยู่บนรถน้องพี
อะไรอ่ะ โอ้
มันมีอะไรอยู่บนรถน้องพี
แคมิเลียน
เอ๊ะค่ะอ่านไหมค่ะ
พิธีล่ะพิธีเป็นไงเมื่อวานสนุกไหมลูกพิธี อุ้ยทำไมมันค้างล่ะ
แล้วดูตรงนี้
ดูเลยนะคะ
เพราะพวกดูข้างหลังน้องพี ไม่รู้
หืม
เอาหมีไอ้หมีหายเอาหมูไหน
มีคนเขียนว่าอัญญาเท่ากับหมีเนยแขนขนมปัง
เราว่าอันดาเหมือนโกโก้มากกว่า
อัญญาเป็นโปโกะมากกว่า เขามีเพลงด้วยนะลองไปฟังกันดูนะ เมื่อวานมีโอกาสได้ไปเดอะมอลล์บางกะปิเลยแวะเข้าไปที่ร้านน้องแฝดหนูกัดอร่อยมากเสียดาย ได้ไปวันที่แฝดแฝดขายอ๋อไม่ได้ไปวันที่แฝดแฝดไปขายเขาเรากินคำได้ไหมที่รัก ท่าที่เธอกินมันไม่เหมือน
ไม่เหมือนอะไร
ไม่เหมือนกินไอติมเลย
แล้วเหมือนกินอะไร
เหมือนกินกะทิ
อยากชวนน้องพีน้องพีไปหาหมีเนย
เย่
ไปไหมน้องพีอยากไปหาหมีเนยอีกไหม จริงๆแล้วปลายเดือนเราก็เหมือนว่าเราจะไปมีอีกงานหนึ่งเนอะที่ไป
ไม่รู้เจอหมีเนยหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เหมือนไปแค่บ้านเขา
อ๋อเราจะไปบ้านเขา
แล้วมันจะมี
จริงๆก็นัดแนะกันได้เลยนะเราไปวันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเก้า
เขาบอกว่าน้องมีงานเอ็มสเฟีย
อะไรนะ
มีเลยมีงานเอ็มสเฟีย
อ๋อ
วันไหนอ่ะ
ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ยี่สิบเก้า
ก็วันที่ยี่สิบเก้านะครับไปเจอกับบ้านเราได้นะเราไปเยี่ยมบ้านหมีเนยใช่ไหมบ้านเขาอยู่ตรงไหนอะ
พารากอน
พารากอน
ฉันว่าเขาถามว่าถ้าคน ไม่ได้หนึ่งในร้อยอ่ะ สามารถไปร่วมงานได้ไหมอันเนี้ย
ถามอะไรฉันล่ะไปถามคุณลูกค้ามาจากคลีนสิฉันไม่รู้เรื่อง
อ๋อแต่ว่าข้างนอกอาจจะยังไปได้มั้งไปเจอกันหรือเปล่า หรือว่าบ้านหมีเนยเขา
ก็อาจจะเจอตอนเราออกก็ได้
อ่า ก็เป็นงานของ Magic Clean นะครับเจอกันได้วันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับผมเราไปกี่โมงนะ
กี่โมงวะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลย
เปิดเปิดให้เขาดูหน่อยเปิดดูซิ
แต่ว่าตอนนี้น้องๆแม่ที่กำลังลุ้นอยู่วันที่สิบแปดเขาจะมีการประกาศเพราะเขาได้รางวัล
รางวัลอะไร
เขาต้องซื้อของมาจิคลีนครบ
อ๋อเหรอซึ่งมันก็หมดเขตไปแล้วถูกปะ
ใช่หมดเขตไปแล้วหมดเขตไปเมื่อวานแล้ววันที่สิบแปดจะประกาศผลขอให้แม่ที่ทุกคนได้นะคะติดหนึ่งในร้อย
อ่า
อ๋อแล้วก็จะได้ไปบ้านน้องเนยแล้วกัน
ขอทุกคนติดขอทุกคนได้
อะไรอะครับ พิธีเล่นอะไรอยู่วันนี้พิธีได้ดูคาไหม ได้ดูไหมครับ
นี่ดูไหมคะ
น้องพีดูไหมดูคาจนจบไหม
เรียนก่อนใช่ไหม
ไหนน้องพีเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องมันเป็นยังไงครับ มันเรื่องมันเป็นไงเขาแข่งรถปะ หรือว่าเขาเป็นมีสายลับสายลับเขาคือใครอะลูกรถที่เป็นสายลับอะ
อืมอย่าทำอย่างนี้มันที่มือลูก
ไม่กินของหลานนะ
เดี๋ยวเล่าให้พ่อฟังหน่อยครับ
ไม่ที่แข่งไม่รู้มาเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรดูจบแล้วก็เล่าไม่ได้
เล่าได้ไหมลูก
อะไรนะ
มันเร็ว
แต่ตอนเด็กๆอ่ะเราก็ดูการ์ตูนพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจนะ
ไม่ดูแล้ว มันมันมันจะมีคนร้ายตอนหมายถึงตอนไลท์แม็กควีนหมายถึง
ใช่เพียบเลย
ตอนตอนเขาแข่งกันอ่ะแล้วเราไม่เห็นมันมีคนร้ายพยายามจะ
แต่ที่แน่อ๋อ พอคุณตื่น
ยิงรถคันอื่น
อ่า
แล้วเรามีพังนี้เราก็ได้ยินว่า ฉันจะยิงไลท์แม็กควีน ก็ก็ก็เลยโทรเขาจะมาช่วยเพื่อนเขา
อืม โททักเหรอแล้วเขาช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้
เขาชื่อเมอร์เทอร์ป่ะ
ใครนะ
โททักไงโททักเขาชื่อใครเขาชื่ออะไรครับ
เขาชื่อ แม็ก แม็ก
เขาชื่อเมอร์เทอร์
ไม่ใช่เขาชื่อแม็ก
เขาชื่อแม็กซ์เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เออไม่ได้ได้ยินนะ แล้วไม่ได้ดูไลท์แม็กควีนนะ แม็กควีนบอกว่าแม็กคือแม็กคือเพื่อนเขา
โอ้ ไอวา
เอาถ่ายรูปแบบนี้
มามีมามีบาลานซ์ดีนะอย่าให้มันหล่นนะ
ชอบถ่ายรูป
มามีอย่าให้มันหล่นนะ
นี่ดูดูนะถ่ายรูปเสร็จปุ๊บให้ดูด้วยนะอันนี้นี่นี่อันไหนคะมามีดูหน่อยค่ะ
โยบีเรา
โอ้ยไม่ลืม
โยบีโยบี
เนี่ย เขาเปิดรูปให้ดูด้วยนะเขาถ่ายเสร็จ
โอ้ เฮ้ยฝีมือใช้ได้นะเนี่ย ฮะ
มามีอย่าทำมันตก
พี่ไอวาถ่ายพี่บี
มามีอย่าทำมันตกนะ
น้องพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันตกมันก็จะบุบลูกไม่เอาไม่เล่นแบบนี้
มันจะบุแบบมันจะก๊อก
ป้าหนึ่งบอกว่าคิดถึงนะลูกสวัสดีจากโอซาก้าป้าหนึ่งอยู่โอซาก้าเหรอ
มันก็ อยู่กับมีเนย
หืม
ไม่ใช่หนีเลยไม่ได้อยู่
ไม่ใช่
ไม่อยู่พารากอน
อัญญาอวยพรให้ได้สิทธิ์วันที่ยี่สิบเก้าหน่อยได้ไหมคะ
ใครอยู่พารากอนบ้าง
No no
เขาจะลักกี้ว่าจะไปบ้านมีเนย
โอ้ เขาคือเป็นผู้โชคดีใช่ไหม The lucky one right
เดี๋ยวคนที่อยู่พารากอนเขาลัคกี้
อ๋อ <laughs> ไม่ไม่น่าจะหมายความว่าอย่างนั้น
แต่ว่า ทำไม
น้องพี่มาชวน
ทำไม คนร้ายเขาพยายามจะยิงลารี่แม็กควีน
เอ้าตกลงหนูได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดู
ตกลงพิธีได้ดูไหม
ไม่ได้ฟังจากน้องบี
เอ้า
ไม่ชอบไม่บอกให้ดู
ทำไมพิธีไม่ไปดูอ่ะลูก
เราไปเล่าให้ฟังมันสนุกมากพิธี
อืมวันหลังพิธีก็ไปดูกับน้องสิ
มันสนุกมากพิธี
สนุกอ่ะ
มันสั้นเหรอ
ป้านุชบอกว่าป้านุชกะว่าเดี๋ยวให้น้องพีดูป้านุชจะหลับ
ไม่สั้น แป้งเสื่อมทันที
สรุปน้องพีกระโดดไปกระโดดมาป้านุชดูนี่ป้านุช
<laughs>
ไม่ได้หลับไม่ได้หลับเลยเรียกอย่างนั้นเหรอป้านุชบอก
จริงๆแล้วพิธี จริงๆแล้วพิธีไม่น่าไปดูเลยมันน่ากลัวมาก
พอถึงตอนนั้นปั๊บเอาแล้วเล่าอีกแล้ว
ทำไมน่ากลัวเลย
จริงๆจริงๆแล้วพิธีไม่น่าน่ากลัวเลยคนดีโดนโดนไปจับอยู่อยู่ข้างในใน นาฬิกา Clock Tower
โอ้
โดนมัดอยู่ด้วยนะ
เหรอครับ
แล้วแล้วแล้วมันจะหมุนแล้วแล้วแล้วตัวเขาจะโดนทับเลยเขาจะเป็นชิปเปกเลย
ฮะ
อะไรอ่ะ
เซ็นเซอร์ไม่ทัน
เมื่อกี้ไม่พอนะลูก
เมื่อกี้พูดไม่พอเลยลูก
อะไรอ่ะคุณพ่อ
That's not a good word. Do you know that?
อะไรอ่ะ คุณพ่อมันเร็วเกินไม่ที่ฟังไม่ทันอะไรอ่ะ มันไม่บอกว่าอะไร
Okay, you promise me you don't talk like this anymore, okay?
แล้ว โททรัคสามารถเขาเขาเขาสามารถพังออกมาจาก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  เชือกแล้ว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 
<laughs> ปวดหัวเลย <laughs> พี่ปวดหัวเลย
อะไรมันก็
ไม่เป็นไรได้ไงมันแค่ห้าขวบเอง
ใช่ใช่
น้องพี
แต่เราก็สอนเขาเดี๋ยวรอ
นี่สอนอยู่
เดี๋ยวก่อนบอกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจบไลฟ์ก่อน
เราก็ต้องหยุดพูดกันด้วย
โททรัคเขา
<laughs> มีคน
เขา
มีคนอันนี้มาแล้ว
แล้วแล้ว มันเพราะว่ามันจะมีตอนที่โททรัคเขาเขาวิ่งหนีไลท์แม็กควีน เขาวิ่งหนีไลท์แม็กควีน
อ๋อเหรอเหรอลูกเพราะว่าเราไปอยู่กับอัญญาดีกว่าไหม
เครื่องบินแบบไหนอ่ะ แบบไหนอ่ะน้องพี่แบบไหน
<laughs> พ่อกลัวจริงๆเลยน้องพี
ทำไมอ่ะ
เวลาพูดไม่น่ารักออกมาลูกมันไม่ดีลูก
พี่ทีพี่ทีวิพี่ทีควรไม่น่าไปดูเลย แต่ว่าแบบไหนอ่ะ ที่โทรศัพท์ที่เขาวิ่งหนีไลท์แม็กควีน
ถ่ายอะไรคะอ๋อถ่ายอะไรวะ
หายว่า
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
จริงเหรอ ป้าซีไม่ได้ลัคกี้เศร้า
มามี
ป้าซีไม่ได้ไป
ทำไมมามี
สงสัยจะบ้านหมีเนยไงเขาประกาศแล้วเหรอ
ยังไม่ประกาศประกาศวันสิบแปด ไม่ใช่หรอ อ๋อวันเกิดเหรอ
ไม่เคย เล่นเล่น เล่นมามีเก็บ
อัญญาอัญญาอัญญา
อันนี้
อัญญาทำอะไรลูก
ไม่ไม่เคยแต่เราไม่เคย
อ่ะเราโฆษณาดีกว่าพรุ่งนี้นะคะอุ้ย
มีแล้ว
พรุ่งนี้นะครับเราไปเที่ยวเราจะพาไปเที่ยวศรีอยุธยาไลออนปาร์คกัน สวนสัตว์เขาใหญ่มาก
อ้าวอ้าวอ้าว
พิธีจำได้ไหมพิธีไปไปเที่ยวที่สวนเสือมา จำได้ไหม
ไม่รู้
ฮะ หนูไม่รู้เหรอหนูเห็นสัตว์อะไรมั่งจำที่ขึ้นไปบนรถยีราฟได้ไหมที่มียีราฟเยอะๆแล้วเราไปให้อาหารยีราฟอะแล้วพิธีก็แบบ ยีราฟมันเข้ามาใกล้เงี้ยนี่มันจะเลียพี่ที แยบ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 เงี้ยพี่ทีกลัวละ พี่ทีกลัวยีราฟกับสิงโตกลัวอะไรมากกว่ากัน
สิงโต
โอ้สิงโต
อัญญา
สิงโตก็แบบมีความแหลม
สิงโตตัวเล็กๆอ่ะ ที่เราถ่ายรูปด้วยอ่ะน่ารักไหม
น่ารักแต่ว่าถ้านะเสือ
เสือเสือน่ากลัวกว่าแต่นั้นเป็นสิงโตผสมกับเสือเลยนะ
อ้วงไปไหนคะอ้วงไปไหน
เขาสู้กันได้
แล้วแพนด้าแดงอ่ะชอบไหมแพนด้าแดง
แพนด้าแดงเหรอไม่เคยเห็นเลย
เห็นได้ไงวันนั้นหนูไปป้อนองุ่นเขาเลย
ยังมี แพนด้า red panda ลูก
เขา red panda
ที่มันตัวแค่นี้ตัวสีส้มๆ
แพนด้าแดงที่น้องพีปีนลงไม้ไงที่เดินขึ้น
จำได้ไหมที่เขาอยู่ในห้องแอร์ลูก
เพราะพ่อมีคลิปด้วย
แล้วแล้วพี่ปีขึ้นไปหาหาเขาใช่ไหม
แล้วหนูป้อนองุ่นเขาไงจำได้ไหม
แล้วพี่ที่พี่ปีนขึ้นไปตรงไม้ใช่ไหม
ใช่
แล้วแล้วแล้วพี่ก็ไปป้อนอาหารเขาข้างบนใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราไม่อยากป้อนอาหารอีก
อัญญามาแล้วอัญญามาทำอะไรคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หนูมาทำอะไรอัญญา
ใครอ่ะ
อัญญาจะเอาอะไรลูก
ไม่รู้ทำอะไรแต่มีลองเล่นดู
อัญญาจะเอาอะไรลูก
ไอ้สอนมันเนี่ยเขาไม่ ไม่จับมือ
จับมือพี่เลยใช่ไหม นี่ไม่ควรสอนมาก่อน อ่ะไปเสร็จแล้ว
ไม้แค่เดียวติ๊ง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 
อ๋อเดี๋ยวโดนคิ้ว
มีอา
แล้วถ้าเผื่อเสือกับสิงโตอ่ะสู้กันใครชนะลูก
มีเอ่อ
เออทำอะไร
แล้วมันก็มีรอยเหมือนกัน
โกรธแล้วด้วย ไม่หายหรอก
ว่าว่านะชีด้าค่ะ
หืม ชีต้าคืออะไรครับ
ชีด้าคือวิ่งสัตว์
น้องพี่น้องพี่
ก็หนูเล่น
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นบัตรปัดพ่อ
ให้พี่บองพานอนนะ
Leopard
Leopard
I am leopard.
Leopard โอ้ย
I am tiger. How about I have
พ่อพ่อต้องทำโทษน้องพีสักทีแล้วมั้งเนี่ย ฮะ
ชีค่ะน้องพี่ไว้
โอเค แล้วน้องพีนับนะ
นี่อ่ะไม่ค่อยมีคน
one to one hundred โอเค
ทำอะไรอ่ะอัญญาเป็นอะไร
พี่เอา
<laughs>
พี่ not counting, Daddy.
มาโชว์ใหญ่เลยว่าเล่นกับพี่บองเล่นกับพี่บอง
Stop counting. Daddy, stop counting. Stop counting. Daddy, stop counting.
โอเค one two three four five six Seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen เอาเป็นไรอ่ะ
ทำไมไหนเล่าให้มามีฟังซิหนูไปเล่นกับใครมาคะ
พี่บอง
พี่บองงั้นคืนนี้อัญญาจะนอนกับพี่บองใช่ไหม โอเค ตกลงนอนกับพี่บองนะคืนนี้ใช่ไหม
ไม่เอา Just leave me alone.
อ๋อ
อ่ะ
No. Just leave me alone.
สวัสดีค่ะก่อน
I will never leave
สวัสดีค่ะ
Daddy. สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ไม่แค่บอก
ไหนรีวิวนี้ซิอันนี้อะไร
แค่บอก แค่บอก แค่บอก
Chicken banana Chicken banana ไหนเต้นนี้
I'll bring out your hand slowly like this.
Chicken banana
เราไปเปลี่ยนเป็นไลฟ์ TikTok กันไหม ไปเล่นเล่นมังกรไหมเล่นเล่นมังกรกันไหมเอาไหม โอ้ย อะไรเนาะ
เอามาเกิด
ปล่อยพ่อ พ่อไม่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
ยกขึ้นยกขึ้นย
พอแล้ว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  ขาขึ้นขาขึ้น
กขึ้น
ไหนเต้นนี้ Chicken banana
เอ๊ะ พอแล้วออก
Chicken banana
ตีพ่อทำไม
อ่ะเต้นสิ
ไม่เหรอ ชิคเก้นกันนะ
โอ้ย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  ไหนเต้นสิ Chicken banana
เรียกทำแล้วได้ไหม เรียกนะ ที่สี่ก็ I will you วิธี
อืม
Twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five,
โอ้โอ้
seven, twenty-eight, twenty-nine
no
โอ้ย ไปแยกย้ายกัน พาลูกขึ้นเถอะ ไม่ไหว ไปนอนกันดีกว่าโอ้ยเท
โอ้ยทุ่มครึ่งแล้วอ่ะต้องขึ้นแล้ว
Daddy!
เทนมไป
I love
เทนม
Daddy!
อ่ะไปลง
โอ้ย
น้องพีเดี๋ยวพ่อเจ็บลูก
พ่อเจ็บลูกพอแล้ว
เอลิจ้าบอกว่าชอบเสียงเด็กๆเวลาเล่น
Get out!
ฮะ
เอลิจ้าบอก ชอบเสียง
Come here, you're on the floor. Come here.
ดูอัญญาทำอะไร
ร้องเพลงอยู่
Ah!
No one gets to me.
ส่วนยาทำอะไร
No, you don't. No, you don't.
ตลกนะดูมัน
No, you don't. No.
โอเคโอเคพอเลิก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  เลิกเลิกเลิกพอพอพอ
พอแล้วน้องพี่อย่าตะโกนเดี๋ยวเจ็บคอลูก
พอแล้วพอแล้วน้องพีพอแล้ว พอแล้ว
สวัสดีครับ
น้องพี่พ่อน้องพี่น้องพี่
ไหนพี่ทีเต้น chicken banana นี่
น้องพี่ใจเย็นลง
chicken banana chicken banana chicken banana เต้นอย่างนี้เหรอ
มันคือเต้นท่านี้เหรอ
ไหนน้องพีมาเต้น chicken banana ให้พี่ทีดูหน่อยดิ
ไปไปกินแม็กไป
Chicken banana.
มาทีเขามาดูของเราก่อนสิออย
ดู
Chicken banana.
ไม่มาดูใน TikTok เรา
พี่
เออ
เออ
ลงไปแล้วเหรอ
ยัง กระตุกค่ะ มันก็คงจะต้องกระตุกแหละเพราะเด็กนี้วุ่นวายเหลือเกิน
โอ้ยอย่าผลักอย่าผลักพี่แบบนี้ลูก
เดี๋ยวมาดูใน TikTok
ฮะ
ป้าพอได้ละพอได้ละ
ไปดู TikTok ได้
ไม่เอาไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงแขนแล้วพ่อเจ็บพ่อเจ็บพ่อไม่ไหวแล้วพ่อเจ็บ
มามีมันเจ็บแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะโอเคงั้นเราหยุดไลฟ์แล้วนะ
มันเจ็บแล้วเรา
เจ็บ โอเคทะเลาะกันอีกแล้ว
ตอนนี้ก็จะเก็บเงิน
อ่ะ ไปก่อน ไปดู Chicken Banana ได้ TikTok พิมออย Channel นะคะไปก่อนนะคะ
พอยัง โอเคเลิกแล้วนะ
เฮ้ย
พอแล้วนะเราไม่เล่นแล้วนะโอเค
ยังไม่ยอม
ยอมยัง
ยังไม่ยอม
พี่ทีหนูอย่าทับน้องอย่างนั้นเดี๋ยวน้องเจ็บ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว โอเคยังลูก
ยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมเหรอ
ปิดท้าย
ยอมยัง
อ่าปิดท้ายเลย
ยอมยัง พอยังพอยังครับ
ยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมเหรอ
เฮ้ยเราทำได้ไหม
พี่อยากโดนเหรอ
ใช่
พี่ทีมันชอบโดนจักรจี
ชอบ
เนี่ยทำ
อ่ะแล้ว
ได้มา
ยังไม่ทันทำเลย
ขอยัง อ่าน้องพีจัดการ ไม่เอาพ่อทำเองดีกว่า
พี่แล้ว
อ่ะให้ให้แค่รูปให้แค่เขียนข้างหลังนี้
เราไม่เอาโทโบ
ขีด เอาขีดแค่นี้ขีดแค่นี้เออทำนี้ทำนี้ พอยัง
เอาโทโบ
เทอร์โบเลยเหรอ นี่แค่นี้ก็
ขึ้นหัวเลยขึ้นหัวด้วย
ไม่อย่างนี้อย่างนี้ต้อง
ชอบแบบเนี้ย
ไม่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 ต้องค่อยๆลูกของนี้มันต้องค่อยๆอย่างนี้
จับกระตีสองคนเลยมา ลงมาเลยสองคนเลย double เลย เอาเลย double double เลย
คนนั้นนะเป็นคนที่แบบว่าเวลาดิ้นนะโอ้โหโดนทุกคน
ไป
เวลาเล่นกับน้องพีต้องจับมือจับขา
พอได้แล้วพอได้แล้ว ไปไปไปขึ้นข้างบนดีกว่า
เป็น Lion King เหรอ
จับไป จับไปลง
เป็น Lion King เป็น Lion King
อ่ะ